บางครั้งการเลือกทางที่ปลอดภัยอาจจะเป็นการตัดสินใจที่อันตรายที่สุดในชีวิต สวัสดีค่ะ ฟื้นฟูกายใจก่อนนอนวันนี้ หมอมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันค่ะ เรื่องราวของหมอท่านหนึ่งชื่อมาร์คชิม ที่เขาบอกว่า เขารู้เลยว่าเขาทำลายชีวิตตัวเองตอนไหน ย้อนกลับไปเมื่อ 27 ปีที่แล้วที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ มาร์คยืนอยู่หน้าตึกสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มือของเขาเนี่ยจับลูกบิดประตู เพื่อที่จะเริ่มต้นกระบวนการขอวีซ่าทำงาน แต่แล้วเขาก็ปล่อยมือหันหลังกลับ แล้วก็เดินจากไป กลับไปสู่เส้นทางการเรียนแพทย์ที่เขาเกลียด ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของมาร์ค แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของคุณที่กำลังฟังอยู่ด้วยค่ะ คุณอาจกำลังติดอยู่ในงานที่คุณเกลียด คุณอาจกำลังอาศัยอยู่ในเมืองที่ไม่ได้ทำให้หัวใจคุณมีชีวิตชีวา คุณอาจจะยังไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนั้น หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เริ่มทำพอดแคสต์ที่อยากทำ มาร์คเล่าว่าเขาไม่เคยอยากเป็นหมอค่ะ แต่ว่าเขาอยากเป็นนักดนตรี หรือไม่ก็นักภาษาศาสตร์ หรือไม่ก็อาจารย์ แต่ในฐานะลูกชายคนโตของครอบครัวผู้อพยพ เขามีตัวเลือกแค่3อย่าง หมอ ทนาย หรือความล้มเหลว เขาเลือกเป็นหมอ แล้วก็เกลียดมันทุกนาที เกลียดจนถึงขั้นเข้าพบคณบดีเพื่อขอลาออกตั้งแต่เดือนแรกของการเรียน คณบดีแนะนำให้เขาพักการเรียน1ปีแทน และนั่นทำให้เขาได้มาสอนที่สิงคโปร์ ที่ที่เขาพบว่าตัวเองมีความสุขมากแค่ไหน เขารักการสอน เขารักประเทศนี้ รักอาหาร รักนักเรียน รักเพื่อนร่วมงาน ความแตกต่างมันชัดเจนในขณะที่การเรียนแพทย์ทำให้มาร์คทุกข์ การสอนกลับทำให้เขามีความสุขที่สุด แต่ทำไมเขาถึงเลือกกลับไปเรียนแพทย์ ทำไมถึงเดินจากประตูนั้นไป เขาถามตัวเองว่าเขาโง่หรือเปล่า คำตอบอยู่ในทฤษฎีที่ได้รับรางวัลโนเบลของแดเนียล คานิมานค่ะ เขาพบว่าเวลาเราเผชิญกับการตัดสินใจ สมองเราจะมีวิธีคิดที่น่าสนใจมากค่ะ ก็คือ 1 เมื่อเรารู้ว่าเราจะได้อะไร เราจะกลัวความเสี่ยง เราจะเลือกสิ่งที่แน่นอน และเราก็จะหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน แต่เมื่อเรารู้แน่ๆว่า เราจะเสียอะไร เรากลับกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น เราพร้อมที่จะลองทางเลือกที่ไม่แน่นอน เราพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียนะคะ พูดแบบนี้อาจจะงงใช่ไหมคะ ลองนึกถึงเกมโชว์ที่ให้เลือกระหว่าง 1. เรือลำใหม่ คุณจะได้อย่างแน่นอน กับ 2. กล่องปริศนาที่อาจจะมีของมีค่ามากกว่า หรือน้อยกว่าก็ได้ คนส่วนใหญ่จะเลือกเรือ เพราะมันแน่นอนกว่า ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเปลี่ยนสถานการณ์เป็น 1. ต้องเสียบ้านอย่างแน่นอน 2. ให้เลือกกล่องปริศนาที่อาจจะช่วยให้ไม่ต้องเสียบ้าน หรือไม่ก็หมดตัวไปเลย ให้ทายว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกอะไร คนส่วนใหญ่จะเลือกกล่องปริศนา คนส่วนใหญ่พร้อมที่จะเสี่ยงมากกว่า พอเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ นี่คือทฤษฎีที่ได้รับรางวัลโนเบลของคานิมานค่ะ แล้วคุณล่ะคะจะเลือกอะไร มาร์คบอกว่าตัวเองมองผิดจุดค่ะ เขามัวแต่มองว่าการอยู่สิงคโปร์เนี่ยมีความเสี่ยง มีความไม่แน่นอน แต่ลืมมองว่าการกลับไปเรียนแพทย์คือการเสียความสุขที่แน่นอน แล้วคุณล่ะกำลังมองอะไรผิดจุดอยู่หรือเปล่า มาร์คแบ่งปันแบบฝึกหัด 6 นาทีที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ 1. เขาให้เขียนการตัดสินใจครั้งสำคัญที่คุณกำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ เช่น จะลาออกจากงานที่มั่นคง แต่ไม่มีความสุขไหม หรือว่าจะเริ่มธุรกิจเสริม ที่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าจะล้มเหลวไหม หรือจะย้ายไปเมืองใหม่ดีไหม หรือจะเขียนหนังสือที่คิดฝันไว้นานแล้วหรือเปล่า 2. ให้ตั้งเวลา 3 นาที แล้วจินตนาการว่าคุณเลือกที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ ให้คุณหลับตา วาดภาพในหัว วาดภาพว่าคุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ ให้คุณรู้สึกถึงมัน แล้วฟังเสียงในหัวคุณค่ะ คุณจะพบว่าสมองคุณจะบอกว่า มันมีความเสี่ยงของสิ่งใหม่ที่คุณกำลังจะทำ สมองจะบอกคุณว่า ความปลอดภัยของสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่อาจจะผิดพลาด สมองจะบอกถึงว่า ปีศาจที่รู้จักดีกว่าปีศาจที่ไม่รู้จัก สมองจะเตือนเราว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันก็อาจจะแย่ไม่ต่างกัน ต่อจากนั้นให้ตั้งเวลาอีก 3 นาทีนะคะ แต่คราวนี้ให้คิดถึงสิ่งที่คุณกำลังจะเสีย ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ความคิดสร้างสรรค์ที่ถูกกดทับไว้ ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้พบ ชีวิตที่อาจจะไม่ได้ใช้ ความเสียใจที่ค่อยๆสะสม จนกลายเป็นความเสียดาย แล้วก็โกรธแค้นตัวเองตอนที่แก่ตัวลงไป ลามไปจนถึงการอิจฉาคนอื่นที่เขาลงมือทำแล้วมันสำเร็จขึ้นมา ฟังดูแง่ลบจังเลยนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองจากจะได้อะไรเป็นกำลังจะเสียอะไร กล่องปริศนาจะเริ่มน่าสนใจขึ้นมาทันที ถ้ากล่องปริศนามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คุณพร้อมจะเสี่ยงไหมคะ บทเรียนสำคัญก็คือ ไม่มีการตัดสินใจไหนที่ปลอดภัย 100% บางครั้งการไม่เสี่ยงเลยคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด และการอยู่กับที่ไม่ได้หมายความว่าโลกจะหยุดหมุน เราต้องถามตัวเองให้ถูก ไม่ใช่ ฉันจะได้อะไรจากการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นฉันกำลังจะเสียอะไรจากการไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีการยืนอยู่กับที่ เราเดินหน้าเสมอค่ะ และเราเลือกได้ว่าจะเดินบนเส้นทางไหน สุดท้ายมาร์คบอกว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขการตัดสินใจที่สิงคโปร์ได้ แต่เขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้คุณคิดต่างออกไป เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ จงจำเรื่องกล่องปริศนา ทฤษฎีโนเบล และจำชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูในสิงคโปร์ ที่เลือกความทุกข์ที่แน่นอน เพราะกลัวที่จะเสี่ยง แล้วขอให้คุณเลือกให้ดีกว่าที่เขาเลือก ด้วยความปรารถนาดี ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ